ขออนุญาตรับให้หน่อยนะคะ ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ก็ปี
ก็คือมาหลังนี่ตลอดที่แปด เออห้า โทรไปเบอร์ข้างล่างนะคะ แล้วก็บ่มีไผรับสายเลยสามสิบคู่สาย
เออ แล้วเขาศาลเขาว่าจังไดรู้รู้รายละเอียดบ่
เอยเขาก็ให้ผ่อนผ่อนส่งอหย่างประมาณเนี่ยค่ะ หรือละแม่นค่ะแบบทยอยส่งอหย่างประมาณเนี่ย
เออบัดบัดนี้เราได้ขาดส่งบ่
เออมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่า ปี หาหนึ่งครูกลับมาจากไต้หวัน แล้วก็เลยเหมือนกับว่าย้าย
แล้วเขาศาลเขาว่าจังไดรู้รู้รายละเอียดบ่
เอยเขาก็ให้ผ่อนผ่อนส่งอหย่างประมาณเนี่ยค่ะ หรือละเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันนะคะ
ย้ายไปขึ้นแทน
แม่นค่ะเขาติดหนี้ตรงนี้อยู่บ่สามารถเปิดเล่มใหม่ได้ เขาก็เลยให้ตัดยอดก่อน
ครับ
ตัดยอดหมดเลยสองหมื่นกว่าบาท
บัดนี้ตอนเราตัดเราได้ไปตัดอยู่ไส เลยแต่ว่าเราไปตัดยอดแล้วเขาบอกว่าสลิปนั่นการตัดตรงนี้อยู่แม่นบ่
แม่น
ปิดนี่หลังจากขึ้นศาลมาแล้วมันต้องไปปิดแม่นบ่
แม่นค่ะ
ใบนี่มันเพิ่งมาเนี่ยแล้วก็บ่
ถึงมาวันวันที่สองสิงหานะคะมา
กับกยศ ให้ไปชำระหนี้ตามคำสั่งศาล นะครับ
มีไผวะ
ปัญหาคือเรามีสลิปยืนยันเขานี่แหละช่วง
เป็นช่วงที่เขาตัดยอด
ช่วงแม่นเป็นช่วงในเป็นช่วงมันกำหนดว่าในภายในช่วงนี้ช่วงนี้สินะ
แต่สอง
นี่เคยไปปิดบัญชีไปแล้วนะครับตั้งแต่ปีห้าสามนะครับ แต่ปรากฏว่าณปัจจุบันยังมียอดณปัจจุบันนะใช่ดูด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุยกับผู้กู้ด้วยนะใช่ไหมครับ ได้ได้ครับ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ ที่ขึ้นมา เหมือนกับว่าเราไปตัดยอด
เอา เนี่ยลองลองเอาเอิ่นเอาแอปอะมาลองลองเบิ่งของผมก็
หลังจากได้รับหนังสือทวงหนี้จากกยศแล้วก็รู้สึกเครียดค่ะ ก็เลยถือเข้าไปปรึกษากับปลัดอำเภอที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอยางตลาดก็ท่านปลัดก็โทรไป ทางกยศให้ไปประสานทางกยศ ทางกยศก็ เขาก็บอกว่าเขาจะดำเนินการเหมือนกับว่าหาหลักฐาน แบบเช็คพื้นฐานให้ก่อนว่าเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้ก็คือเราเขาต้องการใบเสร็จเราหาให้เขาไม่ได้ ก็เลยยังทำอะไรไม่ได้ ทางธนาคารตอนนี้เขาก็มีติดต่อมาในเบื้องต้นแล้ว เขาก็บอกว่าเขาจะเช็คข้อมูลเบื้องต้นให้ ทางกยศเขาเข้าใจว่าเราทำงานบริษัท เป็นพนักงานบริษัท ซึ่งเราไม่เคยทำงานบริษัทมา มันน่าจะมีข้อผิดพลาดอะไรเราก็ไม่รู้
ท้วงคืนกลับอีกไหมว่าเราเป็นเกษตรกรเราไม่ได้เป็นพนักงานบริษัท
มีค่ะ มีมีบอกเขาบอกว่าเราเป็นแม่บ้านเป็นเกษตรกรอยู่บ้านเฉยๆไม่เคยทำงานบริษัทมาเป็นเวลาสิบกว่าปีมาแล้ว ณ ตอนนี้ชื่อเราก็คือเป็นพนักงานบริษัท
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่เคยทำ
ไม่ไม่ใช่เราใช่ไหมใช่
ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าตัดไปแล้ว <laughs> ปิดไปแล้วเป็นสิบปีแล้ว สาบานได้ ตัดจริงๆ <laughs> ตัดหมดแล้วสิบปีแล้ว
อืม
ณ ตอนนี้น่าจะ น่าจะข้อมูลคลาดเคลื่อน น่าจะเป็น น่าจะคนเป็นคนละบุคคลกัน น่าจะชื่อซ้ำหรือเปล่าเราไม่รู้ เดี๋ยวต้องรอฟังก่อน ว่าจะออกมายังไง ก็ขอฝากความหวังกับทางกยศกับธนาคารกรุงไทยเนี่ยค่ะ ว่าจะเช็คข้อมูลให้เราได้แค่ไหน เราตอนนี้ก็คือรออย่างเดียว